สวัสดีครับ สมาชิกหมอดูทองคำทุกท่านนะครับ รวมถึงแฟนคลับทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรายการหมอดูทองคำมาตลอดนะครับ วันนี้ครับวันที่ 20 กรกฎาคม 64 นะครับ เวลาอัดคลิปตอนนี้ที่เวลา 5 ทุ่มครึ่งพอดีเป๊ะเลยนะครับ เราก็จะมาอัปเดตแนวโน้มทองคำนะครับ ที่มันจะเกิดขึ้นในวันที่ 21 กรกฎาคม 64 ก็คือวันพรุ่งนี้กันนะครับว่าแนวโน้มทองคำเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเฉพาะกิจนะครับ ที่บอกแล้วว่าผมจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดมีอะไรเปลี่ยนแปลง เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ขอเริ่มต้นนะครับ จากที่ว่าทองคำเนี่ยอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยทองคำเนี่ยมันก็สามารถหลุดลงต่ำกว่าราคา 1,800 เหรียญลงมาได้นะครับ แต่มันก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลาง เพราะว่ามันสามารถ rebound กลับตัวขึ้นไปเนี่ยได้อย่างรวดเร็วนะครับ โดยสามารถลงมาแตะจุดต่ำสุดนะครับ ได้ที่ราคา 1,794 เหรียญนะครับ ก่อนที่วันนี้ครับจะมีการ rebound ขึ้นไปนะครับทำจุดสูงสุดนะครับ ได้ที่ราคา 1,824 เหรียญ ก็ตอนนี้ครับก็ทิ้งตัวดิ่งลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ มาแตะจุดต่ำสุดที่ราคา 1,805 เหรียญ แล้วก็วิ่งป้วนเปี้ยนนะครับ ดีดตัวขึ้นมาเนี่ยที่ประมาณ 1,810 เหรียญ เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับ มันกำลังจะส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่า แน่นอนครับ ก็การที่ทองคำนะครับวิ่งไปมาแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะมีการทดสอบการเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดใครฟังคลิปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผมบอกแล้วว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยมันอยู่ที่ตำแหน่งราคา 1,800 เหรียญ แต่วันนี้เวลานี้ตอนนี้นะครับ ทองคำเนี่ยมีจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลาง ย้ายตำแหน่งมารอที่ราคา 1,805 เหรียญ นั่นแปลว่าถ้าคืนนี้นะครับ ย้ำนะครับ ถ้าคืนนี้ทองคำเนี่ยปิดตลาดต่ำกว่าราคา 1,805 เหรียญได้ นะครับ หรือว่าเป็นพรุ่งนี้ทองคำเนี่ยหลุดลงต่ำกว่าราคา 1,805 เหรียญได้ เกินกว่าครึ่งชั่วโมงเป็นต้นไปนะครับ ก็แสดงว่าทองคำเนี่ยเปลี่ยนเทรนนะครับ เป็นขาลงระยะกลาง และทองคำก็จะเป็นไซด์เวย์ไปมาแบบนี้อีกรอบหนึ่งตามที่ผมได้บอกแล้วเมื่อวันจันทร์นะครับ โอเค นี่คือภาพรวมให้เห็นนะ ฉะนั้นแล้วนะครับ กรอบทองคำนะครับ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ก็คือวันพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยนะครับ กรอบทองคำเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นอยู่ที่กรอบราคา 1,805 จนถึง 1,820 เหรียญ ทองคำทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับทองคำก็จะวิ่งกันต่อข้างนั้นยาวๆ แต่ตอนนี้เวลานี้ให้จำไว้ก่อนว่าทองคำยังเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์อยู่ทั้งขาขึ้นระยะกลางบวกยาวแล้วก็ยาวใหญ่นะครับจนกว่าวันพรุ่งนี้หรือคืนนี้จะหลุดต่ำกว่าราคา 1,805 เหรียญได้อีกครั้งหนึ่งเทรนขาลงระยะกลางถึงจะทำงานแล้วทองคำจะเปลี่ยนสถานะเป็นไซด์เวย์ทันที จบนี่คือภาพรวมนะครับ อ่ะทีนี้มาดูจุดเข้าซื้อเข้าขายกันบ้างนะครับต้องบอกกันนะครับว่าจุดเข้าซื้อเข้าขายที่ผมแนะนำเนี่ยนะครับมันก็เป็นทริคส่วนตัวนะครับแล้วก็เป็นมุมมองส่วนตัวที่ผมเนี่ยได้มาแบ่งปันให้กับนักลงทุนทุกท่านนะครับฉะนั้นแล้วจะผิดถูกประการใดยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกัน ผมขอเริ่มต้นด้วยจากนะครับ สำหรับคนที่ต้องการจะซื้อนะครับหรือว่าติดดอยอยู่เมื่อกี้เนี่ยตอนที่ทองคำขึ้นไปประมาณ 1,824 เหรียญเนี่ยบางท่านถามว่าทองคำจะขึ้นไปถึง 1,830 1,840 เหรียญไหมตอบเลยยังมีโอกาสอยู่ครับเพราะว่าเทรนยังไม่ได้เสียนะครับยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ฉะนั้นแล้วครับจุดย่อยๆในการที่ท่านจะเข้าซื้อเพิ่มได้นะครับก็คือให้ตั้งเปิดซื้อ buy stop รอไม้แรกครับที่ราคา 1,812 เหรียญนะครับถ้าเกิดทองคำทะลุราคา 1,812 เหรียญขึ้นไปได้เทรนขาขึ้นระยะสั้นครับก็จะเริ่มกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยท่านสามารถไปรอปิดกำไรที่ราคาประมาณ 1,817 ถึง 1,819 เหรียญได้เลยนะครับ ไม้ที่2ครับไปตั้งเปิดซื้อ buy stop รอครับที่ราคา 1,817 เหรียญทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรเลยครับที่ราคาประมาณ 1,824 จนถึง 1,826 เหรียญแล้วก็ไม้สุดท้ายครับตั้งเปิดซื้อ buy stop รอครับที่ราคา 1,824 เหรียญนะครับถ้าเกิดมันทะลุขึ้นไปได้นะครับไปรอปิดกำไรที่ราคาประมาณ 1,830 ถึง 1,832 เหรียญได้เลยและแน่นอนครับสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดเลยครับทองคำทะลุ 1,831 เหรียญได้เมื่อไหร่นะครับเปิดซื้อหมดหน้าตักเลยนะครับยังไงทองคำเนี่ยมีโอกาสแตะราคา 1,840 เหรียญแน่นอนแล้วนะครับนี่ก็คือในส่วนของขาขึ้นนะ อ่ะแล้วบางคนถามว่าอ้าวแล้วอยากจะรอซื้อของถูกอ่ะนะครับจะไปรอซื้อตรงจุดไหนได้บ้างนะครับงั้นผมก็มาเพิ่มเติมให้ละกันนะครับถ้าเกิดจะรอซื้อของถูกนะอันดับแรกเลยครับมารอซื้อที่ราคาประมาณ 1,797 เหรียญครับเป็นไม้แรก 1,786 เหรียญครับเป็นไม้ที่2แล้วก็ 1,775 เหรียญครับเป็นไม้ที่3นี่ก็คือ3จุดถ้าเกิดทองคำย่อลงมาถึงจุดที่ผมบอกนะค่อยทยอยเข้าซื้อแล้วกันนะครับ มาดูในส่วนของคนที่รอเปิดขาย sell กันบ้างนะครับเพื่อเก็งกำไรขาลงนะครับหรือว่าติดเหวตอนนี้นะก็เพิ่มเติมให้แบบนี้เลยนะครับว่าตอนนี้ ต้องมาลุ้นจุดเดียวเลยก็คือ 1,805 เหรียญถ้าเกิดทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่าราคา 1,805 เหรียญได้อีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นคืนนี้หรือเป็นพรุ่งนี้ก็ตามนะครับก็ให้เปิดขาย sell ตามลงมาได้เลยนะครับเพราะว่าสัญญาณ เทขายระยะกลางเนี่ยมันก็จะเริ่มทำงานนะครับเมื่อหลุดต่ำกว่าราคา 1,805 เหรียญได้ครับแล้วไปรอปิดกำไรที่บริเวณไหนครับแน่นอนครับไปรอปิดกำไรที่ประมาณ 1,796 ถึง 1,798 เหรียญได้เลยนะครับแล้วก็ให้ตั้งเปิดขาย stop เพิ่มครับที่ราคา 1,796 เหรียญนะครับหลุดลงไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคาประมาณ 1,788 จนถึง 1,790 เหรียญแล้วก็ไม้สุดท้ายครับตั้งเปิดขาย stop ครับที่ราคา 1,788 เหรียญนะครับก็ไปรอปิดกำไรที่ราคาประมาณ 1,780 ถึง 1,782 เหรียญได้เลยนะครับนี่ก็คือในส่วนของขาลงที่เราจะเล่นกันพรุ่งนี้นะครับก็ สำหรับขาลงนะ ผม สำหรับขาลงนะครับย้ำนะครับถ้าเกิดใครที่เล่น sell ขาลงนะ ผมเนี่ยมีจุดเส้นตายไว้ให้จุดหนึ่งก็คือว่าถ้าตราบใดครับที่ทองคำเนี่ยมันยัง rebound นะครับไม่ผ่านราคา 1,822 เหรียญเนี่ยนะครับ rebound ขึ้นไปเนี่ยท่านอยากจะเปิดขาย sell ลงมาก็ได้นะเพราะถ้าเกิดยังไม่ผ่านด่านราคา 1,822 เหรียญเนี่ย ก็ยังมีโอกาสที่ทองคำเนี่ยจะลุ้นลงได้ต่อแล้วหลุดต่ำกว่าราคา 1,805 เหรียญเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าเกิดทะลุ 1,822 เหรียญขึ้นไปได้คนที่เล่นขาย sell อยู่นะครับแนะนำว่าควรจะ stop loss หรือว่าตัดขาดทุนออกไปก่อนนะครับเพราะทองคำเนี่ยมีโอกาสขึ้นยาวไปป้วนเปี้ยนที่ประมาณ 1,840 ถึง 1,850 เหรียญเลย ทีนี้มาดูเส้นตายนะครับของฝั่งซื้อกันบ้างเส้นตายของฝั่งซื้อเนี่ยผมก็บอกไปแล้วนะครับว่าจุดเปลี่ยนเทรนเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 1,805 เหรียญถ้าเกิดมันหลุดลงมาได้เนี่ยนะครับแน่นอนมันก็อาจจะลงต่อแหละแต่อย่าลืมว่าวันจันทร์ผมบอกว่ายังไงว่าจุดสับขาหลอกหรือว่า จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวครับอยู่ที่ตำแหน่งไหนอยู่ที่ราคา 1,760 เหรียญต่อให้มันหลุดต่ำกว่าราคา 1,805 เหรียญลงมาได้แต่ยังไม่หลุดต่ำกว่าราคา 1,760 เหรียญ ใครอยากซื้อก็ไล่ซื้อไปนะครับยังไม่ต้องกังวลในช่วงนี้ในช่วงอาทิตย์นี้เนี่ยยังเป็นช่วงของการทำกำไรขาขึ้นอยู่ผมบอกแล้วว่าช่วงนี้ย่อลงมาซื้ออย่างเดียวถ้าใครเล่นตามที่ผมบอกเนี่ยช่วงนี้ฟันกำไรกับโบกเนี่ยยับเยินเลยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยย้ำนะครับ คนที่เล่นฝั่งซื้ออยู่แล้วยังมีเงินยังมีกำลังหน้าตักอยู่นะครับเอา 1,760 เหรียญเป็นเกณฑ์เท่านั้นย่อลงมาต่อให้หลุด 1,805 เหรียญลงมาได้ก็ช่างนะครับย่อลงมาก็ไปดักรอซื้อตามที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวมันก็จะ rebound ขึ้นไปแต่คนที่หน้าตักหรือเงินทุนไม่พอนะครับหลุดต่ำกว่าราคา 1,805 เหรียญลงมาได้เนี่ยท่านต้องคิดแล้วก็วางแผนใหม่ดีๆนะครับนี่ก็คือคำแนะนำดีๆจากอาจารย์เติ้งละกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยละกันนะครับคลิปนี้ดีครับกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับเป็นกำลังใจผมด้วยละกันแล้วก็ส่งต่อไปกับเพื่อนสนิทมิตรสหายที่ท่านรักนะครับเพื่อที่ว่าเขาจะได้มีแผนการซื้อขายทองคำได้อย่างถูกต้องนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับกับอาจารย์เติ้งครับสวัสดีครับ